ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้อ้อยสิพาทุกคนมาเข้าครัวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอาหารแบบญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันสิออกมาเป็นญี่ปุ่นหรือว่ามันสิออกมาเป็นแบบเดาๆ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มีฟีลแบบว่าอยากจะกินแบบอุด้งไปจั่งซั้นเด้พี่น้อง แต่ว่ามันสิเป็นอุด้งบ่ อ้อยก็บ่ฮู้ หรือมันสิออกมาเป็นก๋วยจั๊บ อ้อยก็บ่แน่ใจคือกันเนาะ ก็ไปเบิ่งกันเลยว่าอ้อยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยก็บ่เคยกิน <laughs> บ่ แล้วก็ไปเบิ่งในยูทูบก็เบิ่งแล้วเป็นตาแบบ โอ้ย ยุ่งยาก เฮ็ดตามสูตรของเฮาเอง เฮาคิดว่ามันจะเป็นจั่งใด มันก็นั่นล่ะเนาะพี่น้อง ก็คือไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิออกมาเป็นอุด้งบ่ หรือว่ามันสิออกมาเป็นก๋วยจั๊บ ก็มารอติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นี่จ้า บัดทีนี้ก็อ้อยก็สิมาให้เบิ่งเนาะว่าอ้อยได้อิหยังมาแหน่ คือไปเห็นไว้ว่าเขามีเส้นอุด้งขายพี่น้อง อ้อยก็เลยแบบเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง โดยที่เฮากะบ่เคยเฮ็ดคือกัน แต่ว่าก็คิดว่ามันสิออกมาเป็นรสชาติ ว่าแต่มันแซ่บก็เอาเนาะ ว่าแต่คือ ว่าถ้าเฮามีเส้นอุด้งมันก็สิเป็นอุด้งแล้วล่ะพี่น้อง อย่าไปคิดมากมายเนาะ ก็สิมีผัก อันนี้เขาเอิ้นผักชอย ผักชอยเนาะ บ่ฮู้ผักภาษาไทยเอิ้นหยัง แล้วก็อ้อยก็เอาหัวไชเท้ามาพร้อม แล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำ อันนี้ก็สิเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็น Schinkenwurzel เนาะ ก็สิเป็นคล้ายๆแบบหมูเค็มนะพี่น้อง หมูเค็มของคนฝรั่งอะ ของคนเยอรมันเนาะ อ้อยก็สิเอามาเจียว มาเจียว แล้วก็ผัดใส่กับเนื้อเนาะ อันนี้เป็นเนื้อวัว เนื้อแบบสเต็กเนาะ คือเฮากะเอามาดัดแปลงเอาเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่าแต่มันแซ่บเนาะ แล้วก็สิมีเครื่องเคียงก็สิมีไข่ต้ม แล้วก็อันนี้อ้อยก็สิเอาไปผัดใส่กับหัวหอมใหญ่เนาะ อ่ะ ขออนุญาตเตรียมของแล้วก็มาเบิ่งกันเลยว่าอ้อยสิเฮ็ดแบบใดเนาะ โอเค อ้าวทุกคน อันนี้ก็สิเป็นน้ำซุปของเฮาเนาะ อ้อยก็ใส่หัวไชเท้า เห็ดหอม รากผักชี กระเทียมหนึ่งกีบ แล้วก็ปรุงรสด้วยโชยุญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้คิโคแมนเนาะ บ้านอ้อยมีคือคิโคแมน แล้วก็ซอสปรุงรสที่เฮามีแหละ แล้วอ้อยก็สิใส่มิรินลงไปพร้อม มิรินก็สิเป็นแบบนี้ บ่ฮู้ว่าสูตรจริงๆเขาเป็นจั่งใดนะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยก็ดัดแปลงเอา อ้อยคิดว่าอันไหนมันแซ่บอ้อยก็สิใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือเนาะ อ่ะ อย่าเว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย จัดกะเอานะจ๊ะ เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทราย นี่เด้อ คืออ้อยรู้จังหวะของเจ้าของแล้วเนาะก็สิประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วอ้อยก็ ใส่นี่เนาะ โชยุใส่ลงไป ผู้ใดบ่มีคิโคแมนก็ใส่อันอื่นก็ได้เด้อ แล้วก็ มิริน ใส่ลงไปพี่น้อง ซีอิ๊วขาว นี่แหละแค่นี้แหละ แล้วก็อันนี้ หอมแดง หอมแดงนี่คืออ้อยเอาไว้ผัดกับเนื้อเนาะก็ขออนุญาตไปหั่นเนื้อก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนเนาะพี่น้องใส่ลงไปเลย
จากนั้นเราก็มาหั่นเนื้อจ้า อันนี้อ้อยซื้อมาเป็นเนื้อสเต็กเนาะ อ้อยก็ จะมาหั่นบางๆ หั่นเนื้อเสร็จแล้วก็ไปเบิ่งต่อไปเลยว่าอ้อยเฮ็ดหยังเนาะ ในเมื่อหั่นเนื้อได้ที่แล้วอ้อยก็หมักเนื้อไว้แล้วเนาะก็คือใส่น้ำมันงาแล้วก็หั่นผักล้างผักเนาะหมักเนื้อเรียบร้อยแล้วก็เอามาผัดเลยจ้าบัดทีนี้เนาะ น้ำมันที่ใส่อ้อยใส่เป็นน้ำมันงาเนาะอ้อยก็คือเนื่องจากอ้อยบ่มีหัวหอมใหญ่อ้อยก็เลยใส่เป็นหอมแดงผัดแทนเนาะอ้อยก็จะผัดหอมจนว่ามันหอมได้ที่แล้วอ้อยจะค่อยจะใส่เนื้อลงไป
หอมก็หอมแล้วเนาะบัดนี้อ้อยจะใส่เนื้อลงไปเลยพี่น้อง เนื้อนี่คือ สำหรับเนื้อเนาะอ้อยหมักไว้แล้วเนาะก็คืออ้อยใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันงา เนาะเพื่อ หมักแล้วอ้อยสิโรยในงาใส่ลงไปนิดหน่อย นี่ก็คืออ้อยโรยในงาใส่ลงไปแล้วเนาะอ้อยก็สิผัด แล้วก็อ้อยสิขอหยอดซอสปรุงรสใส่นิดนึงเนาะ เพื่อความนัวพี่น้อง แล้วก็ น้ำมันหอยอีกนิดนึงเนาะ เนี่ยใส่ซีอิ๊วขาวญี่ปุ่นเนาะ บ่ต้องให้เข้มแห้งเพราะว่า เฮาใส่น้ำซุปเฮาอ่อนน้ำซุปเฮามีแล้วเนาะ โอเคเราก็ผัดต่อให้เนื้อสุกเนาะ เนื้อเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะอ้อยก็เอามาพักไว้ในตลับเนาะไว้ถ้าแต่งหน้าซุปของเฮาพี่น้องแล้วบัดนี้อ้อยสิไปผัดผักเด้บัดนี้ ที่นี่อ้อยก็จะเจียว หมูเค็มเนาะเจียวพอหอมพี่น้องแล้วก็เฮาก็สิเอาผักของเฮามาผัดเลยเนาะบัดทีนี้ ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปแล้วเนาะ บัดนี้ก็ผัดเลย บัดทีนี้ ผัดบ่ต้องให้อันนี้เด้อ ผัดแบบ ผัดพอผักเหี่ยวอ่ะพี่น้อง แค่นี้เนาะ ผัดพอแบบมันเหี่ยว ก็พอมันหอม หอมน้ำมันเนาะ คืออ้อยบ่ได้ปรุงเนาะ อ้อยก็ผัดแค่นี้ ไว้ถ้าโรยหน้าเนาะ โอเคพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว
จ้า ในเมื่อเฮาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำหรับอูด้งของเฮาเรียบร้อยแล้ว อ้อยก็สิมาตกแต่งถ้วยอูด้งของเฮาเนาะ ก็มีกะหล่ำที่หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อ้อยก็สิแต่งด้วยเนื้อเนาะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยเนาะ แล้วก็มีไข่ต้มเนาะ อันนี้อ้อยก็จะใส่เนื้อลงไปหลายๆ จักหน่อยเนาะ แล้วก็มีผักชอยเนาะ หรือว่าผู้ใดบ่มีผักแบบอ้อยก็ใส่เป็นผักอื่นดัดแปลงได้ตามใจชอบเลยจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็โรยด้วยต้นหอมที่ซอยไว้ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ละอูด้งของอ้อย โปะเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง เป็นตากินบ่ นี่ละเรียบร้อย ในที่สุดก็ได้กินแล้วนะพี่น้องจ้ะ กะแซ่บในรสชาติที่เฮาคิดว่ามันแซ่บนะพี่น้อง ก็บ่คือของจริงของออริจินอลเนาะ กะเฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาพอมีอุปกรณ์นะพี่น้องเนาะ พอมีวัตถุดิบ เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ล่ำลาไปด้วยนี่ล่ะ อาหารอร่อยๆ ขอตัวไปกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า